แล้วข้ามไม่ได้เพราะมันแข็ง
ก็คำนี้สิ
หลอด
<laughs> ว่ากันหน่อยว่ายาเหรอ
มันหลอดเล็ก
ได้แค่นั้นแหละ
แต่แค่นี้พอ อ่ะ อ่านมาแล้ว
โอ้โหเก่งจังเลยกินยาไม่ร้องเลยวะ
ร้อนทำไมเอาไว้ตัว
เหมือนไม่เหมือนน้ำบอลเบอรี่เลยอ่ะ
<laughs>
ผสมกันเหมือน
บอกให้ดีดีดิ
เหมือนน้ำอะไรนะเหมือนน้ำชาเขียวอ่ะ
เนี่ย
เออ
อันนี้ไม่ได้
นั่นเลยเนี่ย
เอาใส่ใส่ถุงอันนี้ไม่ได้ต้องนั่งครับ
<laughs> ลุงไม่ตรงไหนเนี่ย
ถ่ายดีๆที่ไม่ตัดกันเลยครับ เลื่อนเกินไป ไปใกล้เลยเอาฝามาด้วย ฝา ฝาอยู่ไหนฝา
คือไข่คิดไม่ให้ไข่เหรอ
ฝาฝา
หาอะไร
นี่ฝายตรงขาหนูไง
เอา
เหมือนน้ำชาเขียวเบี้ยวเลย
<laughs>
ไปตัวนะ
ไม่เหมือนน้ำชาเขียวอ่ะ ไม่เยอะ นี่เหมือนน้ำเปล่าเลยอ่ะ อันยานี้เหมือนน้ำเปล่าเลย
ไอ้จ้างมึงหนีมาใหม่
กลัวสว่าน
เสียงดังไง
อันนี้ ยาเนี่ยเหมือนเหมือนน้ำเปล่าเลยอ่ะ
อืม
ไอ้ตังอีตาขาวเป็นอะไรทำเสียงดังไง
ไปไปแล้ว โอเค
อืมน้ำ